ให้พี่น้องหลายทราบทั่วกันว่าพวกเราทั้งหลายจะได้สร้างมหากุศล สร้างเป็นเจดีย์ขึ้นมาสำหรับรวมน้ำใจของชาวพุทธเราทั่วหน้ากัน ใครมาเห็นแล้วได้กราบไหว้บูชา ถ้าหากพูดเป็นภาษาโลกก็เรียกว่าเราเก็บดอกเบี้ยตลอดเลย ใครมาถวายมากราบไหว้บูชา บุญเราเป็นผู้สร้างขึ้นมาเขามากราบไหว้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยทุกวันทุกวันตลอดไปเลยนี่ดอกเบี้ยบุญเข้าใจไหมล่ะ <coughs> ไปที่ไหนเห็นวัดเห็นวามันชุ่มตาชุ่มใจ <coughs> ตาเห็นก็ดีได้ยินก็ดี เสียงโลกกับเสียงธรรมต่างกัน สัมผัส ใจสัมผัสโลกกับใจสัมผัสธรรมต่างกัน <coughs> ใจสัมผัสโลก มักจะเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาโดยเจ้าตัวก็ภูมิใจในฟืนไฟของตัวที่ก่อขึ้น เพราะไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนื่องจากกิเลสแหลมคมมากทีเดียว เราเคลิ้มหลับไปกับมันจนได้นั่นแหละ เนี่ยสัมผัสกิเลสเป็นอย่างนั้นสัมผัสโลกคือโลกของกิเลส ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสมากเป็นอย่างนั้นเป็นส่วนมาก แต่ตาสัมผัสธรรม พลิกไปอีกเช่นอย่างไฟนี่ก็เหมือนตาสัมผัสสัมผัส เห็น พระเห็นฝ่ายธรรมตาหูจมูกสัมผัสนี้ ก็เป็นน้ำดับไฟลงทันทีเย็นภายในใจ นั่นเป็นอย่างนั้นนะ